มีกองเชียร์ส่วนตัวมานะครับ <laughs> เสียงดังกว่าเพื่อนเลย สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพืชมงคลใช่ไหม เป็นวันพืชมงคลที่โคพระโคไม่กล้าที่จะกินข้าว พระโคสงสัยว่าไอ้ข้าวที่เอามาให้กินเป็นข้าวค้างสิบปีหรือเปล่า <laughs> สรุปพระโคไม่กินข้าว มีแต่คน นี่ขนาดพระโคยังไม่กินข้าวนะ ไอ้คนที่ยอมไปกินข้าวสิบปีนี่เรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> พี่อ้วนภูมิธรรมแก ส่งข้าวมาให้ มาให้หน่วยงานหนึ่งเขาตรวจ โดยมีสื่อมวลชนท่านหนึ่ง เอ่อพูดพูดก็ได้ที่จริงไม่ค่อยอยาก วิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชนเท่าไหร่ คือตอนแกไปกินข้าวกับพี่อ้วนภูมิธรรมที่สุรินทร์เนี่ย ดูแก acting มากกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยด้วยนะ พี่แยมของผมเนี่ย พี่แยมถาปณีนี่ไปถ่ายรูปคู่กับข้าวที่ส่งมาตรวจสองถุงถุงแรกเป็นโกดังที่หนึ่งถุงที่สองเป็นโกดังที่สอง ความหมายก็คือว่าทำไมข้าวที่ส่งมาตรวจดูเฉพาะที่เราเห็นในรูปเนี่ยข้าวมันสวยมาก มันเหมือนข้าวที่ถูกซ้อนมา ให้เอามาตรวจ แต่ถ้าเป็นข้าวจากโกดังจริงๆความหมายคือว่าเวลาเอาข้าวมาตรวจจากโกดังเนื่องจากข้าวมันหลายสต็อก มันไม่ได้มาพร้อมกันทีเดียวใช่ไหม มันทยอยมาเรื่อยๆไอ้ที่มาก่อนมันอาจจะเน่าก่อนมาทีหลังมันอาจจะยังไม่เน่าดังนั้นเวลาส่งมาตรวจเนี่ยมันก็ต้องตรวจเป็นช่วงเวลาเหมือนกัน ไอ้ข้าวที่เอามาหลังเนี่ยมันอาจจะสวยเหมือนที่เอามาตรวจแต่ข้าวที่มาก่อน อยู่ในโกดังมันอาจจะเน่ามากกว่าใช่ไหม ดังนั้นเวลาเอามาตรวจเนี่ยไม่ใช่เลือกข้าวดีมาตรวจ มันต้องเอามาทั้งข้าวดีและข้าวเน่าใช่ไม่ใช่ ดังนั้นการตรวจมันเหมือนการย้อมแมวอ่ะ มันไม่น่าเชื่อถือเพราะคุณไปเลือกเฉพาะข้าวที่ดูเหมือนสวยมากเลยเห็นแค่ในรูปนะไม่เห็นตัวจริงเลย ข้าวโกดังที่หนึ่ง นั่นก็สวยมากเรียงเม็ดมากข้าวโกดังที่สองมันก็สวยมากมันเหมือนขัดมาแล้ว อะไรมาแล้วถ้าให้แน่จริงเนี่ย ผมอยากให้กรมวิทยาศาสตร์ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ข้าวด้วย ข้าวมันมี ดี เอ็น เอ เนี่ย มันจะรู้ว่าข้าวที่ส่งมาตรวจมันกี่ปี มันเอามาจากโกดังอื่นหรือไม่ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยการตรวจข้าวมันเหมือนการฟอกความผิดอีกชั้นหนึ่งฟอกผิดของฟอกผิด ดังนั้น แต่เมื่อกี้ได้ยินข่าวว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยสั่งยุติการจำนำการจำหน่ายข้าวไปแล้ว เพราะว่าไม่ใช่เรื่องอะไรนะ ยุติเรื่องดราม่าที่สังคมเขารุมประณามกันก่อนหน้านี้ แต่นี่เป็นกระแสข่าวยังไม่แน่ รอดูข้อเท็จจริงต่อไป แต่วันนี้ผมอยากชวนพี่น้อง สิบเดือนที่ผ่านมาอยากชวนมาร่วมกันประเมิน การทำงานของรัฐบาล อุ๊งอิ๊งเขาประเมินสิบเดือนเดินหน้าให้เต็มสิบ จำได้ไหม ก่อนหน้านี้ตอนงานพรรคเพื่อไทยเขาประเมินสิบเดือน รัฐบาลเดินหน้าให้เต็มสิบ ในงานนั้นเนี่ยเขาสร้างวาทกรรมสร้างวลีเด็ด ด้วยการกล่าวหาโจมตี ธนาคารแห่งประเทศไทย วันนี้ ไม่ใช่สิเมื่อวาน มาประชุมที่คอรมอ มาที่ทำเนียบรัฐบาล พอประชุมเสร็จ พี่น้องอาจจะเห็นภาพนะวิ่งหนีนักข่าวแบบ เหมือนเหมือนวิ่งร้อยเมตรอะ นักข่าวก็วิ่งตาม เพราะอยากสัมภาษณ์ไอ้ที่อุ๊งอิ๊งเคยบอกว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะเป็นตัวอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจ นักข่าวก็วิ่งตามอุ๊งอิ๊งก็วิ่งหนี นี่ถ้ามีภาพอยากขึ้นให้ดูมันกลายเป็นว่าอ้อที่เราสงสัย ผมตอบนักข่าวแทนอุ๊งอิ๊งก็ได้ที่เขาต้องวิ่งหนีเพราะว่าเขาไม่มีโพยให้อ่านไง คือในหัวไม่มีอะไรแล้วตอบอะไรก็ไม่ได้ มันไม่มีโพย จำเป็นต้องวิ่งหนีนักข่าววิ่งร้อยเมตรเลยตั้งหน้าตั้งตาวิ่งดังนั้นวันนี้ มาชวนประเมิน มาชวนประเมินเขาบอกสิบเดือนเดินหน้าให้เต็มสิบ แต่ผมวันนี้จะมาชวนประเมิน สิบเดือนเดินหน้าติดลบสิบวิกฤตสิบด้านของรัฐบาล ขออนุญาตอ่านโพยปริ้นไม่ทัน วันนี้จะช่วยกันประเมิน สิบเดือนสิบวิกฤตของรัฐบาลคะแนนเต็มสิบเนี่ย ผมให้ลบสิบสอง นี่มันติดลบเลยติดลบล่วงหน้าไปอีกสิบเดือนโกหกสิบสองเดือนน่ะ โกหกล่วงหน้าไปอีก ดังนั้นเนี่ยสิบเดือนพี่น้องครับ ร่วมกันประเมินรัฐบาลร่วมกัน ระหว่างทำเนียบรัฐบาลอยู่ฝั่งข้ามคลองไปกับทำเนียบประชาชนเนี่ย วันนี้ทำเนียบประชาชนที่อยู่ที่นี่จะร่วมกันประเมินทำเนียบรัฐบาลสิบเดือนที่ผ่านมา เขาบอกสิบเดือนเดินหน้าให้เต็มสิบขออนุญาต สิบเดือนที่ผ่านมารัฐบาลสร้างสิบวิกฤตด้วยกันใช่ไม่ใช่ วิกฤตที่หนึ่งพี่น้องครับ วิกฤตการเมืองทาสที่ไร้ทิศทางการบริหารประเทศ เพราะมีคนที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังรัฐบาลใช่ไหม นี่วิกฤตกลางเมืองทาสเลยนะการเมืองทาสเพราะว่าทักษิณชินวัตร คอยบงการอยู่เหนืออำนาจรัฐอยู่เหนือเศรษฐาทวีสิน การเมืองเช่นนี้มีแต่การเมืองถูกสั่งการเท่านั้น ดังนั้นนี่คือวิกฤตการเมืองทาสใช่ไม่ใช่ มันก็เหมือนระบอบทักษิณฟื้นคืนอำนาจใหม่ นี่คือการเมืองที่ถูกสั่งการเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็จริง แต่ไม่สามารถสร้างสภาวะรัฐบาลที่บริหารประเทศได้นี่คือวิกฤตที่หนึ่งวิกฤตการเมืองทาส วิกฤตที่สอง ชัดเจนอยู่แล้ว วิกฤตกระบวนการยุติธรรม หรือใครจะปฏิเสธเรื่องนี้ การเมืองไทยวันนี้สิบเดือนกลายเป็นวิกฤตเรื่องของกระบวนการยุติธรรมติดลบตั้งแต่ที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ คุณไม่สามารถจัดการนักโทษคนเดียว ไม่สามารถจัดการนักโทษคนหนึ่งที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชัน ป่วยวิกฤต นอนโรงพยาบาลหนึ่งร้อยแปดสิบวันวิกฤตมากแต่ไม่รู้วิกฤตอะไรออกจากโรงพยาบาลหายทันที มันกลายเป็นว่าวิกฤตกระบวนการยุติธรรมวงการแพทย์วิกฤตเมืองไทยวิกฤตนี่คือ ผลงานของรัฐบาลวิกฤตกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่สอง นี่เหมือนซักฟอกเลยนะเนี่ย เหมือนเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาน่ะ นี่ทำเนียบรัฐบาล คุณต้องได้ยินเสียงทำเนียบประชาชน เนี่ยสิบเดือนสองวิกฤตละ วิกฤตที่สาม วิกฤตผิดรัฐธรรมนูญ ชัดเจนอยู่แล้วพี่น้องครับ แต่งตั้งรัฐมนตรีล่าสุด ยังไงก็ส่อเขาในการทำผิดรัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีกับส่งตีความ หนึ่งร้อยหกสิบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเฉพาะวงเล็บ คุณเลือกปฏิบัติเรื่องในการให้กฤษฎีกาตีความดังนั้นนอกเหนือจากวิกฤตรัฐธรรมนูญแล้วนายกก็จะเข้าขั้นวิกฤตเหมือนกันเพราะคุณเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ทำผิดรัฐธรรมนูญ เมื่อทำผิดรัฐธรรมนูญรัฐบาลก็ผิดรัฐธรรมนูญ มันก็ไปทั้งคณะไปทั้งคอรอมอใช่ไม่ใช่ วิกฤตที่สาม วิกฤตที่สี่ เราพูดกันมาหลายวันละ มันกลายเป็นวิกฤตข้าวเน่า ข้าวเน่ากลายเป็นวาระแห่งชาติเดี๋ยวข้าวเน่าเราช่วงท้ายเราจะมีของดี ข้าวเน่ากลายเป็นวาระแห่งชาติที่ภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์ ออกมารณรงค์ให้กินข้าวเน่าให้ซื้อข้าวเน่า วันนี้นี่ถูกฉีกหน้าจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครูสุทินของน้องๆ ก่อนนั้นนี้สุทินบอกว่า ถ้าข้าวดีเนี่ย อาจซื้อไปให้ทหารกิน สังคมก็รุมประณามว่าทำไมเอาทหารเป็นตัวประกัน วันนี้สุทินออกตัวล้อหมุนเลยพี่น้องครับล้อฟรีเลย สุทินบอกว่าผมพูดว่าถ้าข้าวมันดีขีดวงเล็บ ขีดเส้นใต้ถ้าข้าวมันดีอาจจะซื้อมาให้ทหารก็แสดงว่าสุทินยังไม่มั่นใจว่าข้าวมันดีหรือไม่ดี ไอ้นี่คุณอยู่รัฐบาลเดียวกันไหม คุณอยู่ครม.เดียวกันไหม สุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมรวมทั้งจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าถ้าข้าวมันดีอาจจะพิจารณาซื้อมาให้ทหารกิน ขนาดกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงสังกัดพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวกับอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยยังบอกว่าถ้าข้าวมันดีแสดงว่าคุณก็ไม่ได้มั่นใจเหมือนกันว่าข้าวมันดี นี่วิกฤตที่สี่วิกฤตข้าวเน่าเพื่อช่วยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพียงคนเดียว วิกฤตที่ห้า ต้องอ่านโพยเพราะว่าต้องจดมา วิกฤตที่ห้าอ่านโพยเหมือนยิ่งลักษณ์หน่อยแต่โพยนี้เขียนเอง ไม่ได้ให้คนอื่นเขียนเหมือนยิ่งลักษณ์ วิกฤตที่ห้าวิกฤตการเป็นผู้นำ มันชัดเจนอยู่แล้ววิกฤตการเป็นผู้นำของเศรษฐาทวีสินใครคิดว่าเศรษฐาทวีสินเป็นผู้นำรัฐบาลบ้าง ใครคิดว่าเศรษฐาเป็นผู้นำในปัจจุบันบ้าง กลายเป็นว่าเศรษฐาเป็นผู้ตามมองดูท้องฟ้าวันนี้มีพระอาทิตย์สองดวงดวงแรกเจอจรัสชื่อทักษิณชินวัตรดวงที่สองชื่อเศรษฐาทวีสินเผลอๆมีเงาของอุ้งอิงทับเศรษฐาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยไม่มีสภาวะผู้นำ จะมีผู้นำได้ไงอ่ะ เดินก้มหน้าไปไหว้ ทักษิณชินวัตรถึงที่บ้านคุกเข่าไปไหว้เขา แถมออกมาแถลงข่าวนอกบ้าน อุ้งอิงพูดอะไรเศรษฐามาแก้ตัวตามอ่ะ อุ้งอิงด่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ตามโพยที่มีคนเขียนให้พอด่าเสร็จเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องออกมาแก้ตัวให้อุ้งอิงแพทองธารแสดงว่าวิกฤตนี้วิกฤตผู้นำรัฐบาลใช่ไม่ใช่ ก็คุณการเมืองทาสไง คุณถูกบงการคุณถูกสั่งการคุณถูกควบคุมมันทำให้ผู้นำในสภาวะที่ไทยต้องเดินหน้า มันไม่มี ดังนั้นเศรษฐาทวีสินคุณสร้างวิกฤตผู้นำในฐานะนายกรัฐมนตรี วิกฤตที่หก เริ่มอ่านไม่ออกแล้วเนี่ยต้องเอียงยาวไกลขนาดไหน <laughs> วิกฤตที่หกนี่เริ่มส่อเค้าพี่น้องครับ วิกฤตพรรคร่วม เริ่มจะมีเสียงแปลกๆในพรรคร่วมรัฐบาลนะปกติการบริหาร รัฐบาลผสมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มปริมๆเริ่มทะเลาะกันเนี่ยผ่านไปปีสองปี แต่เนี่ยเริ่มที่จะรู้สึกสั่นคลอนในพรรคร่วมวิกฤตความมั่นคงของรัฐบาลวิกฤตพรรคร่วมเพราะว่าอะไร รัฐมนตรีพอแต่งตั้งเปลี่ยนรัฐมนตรีมาใหม่รัฐมนตรีลาออกไปสองคนทันทีใช่ไหม คนหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้เป็นคนของพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีต่างประเทศอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคุณปราณตี แต่อีกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีจากรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคร่วมคุณแบ่งงานกัน ไอ้กระทรวงดีๆไอ้ สำนักงานดีๆแบ่งให้ พรรคเพื่อไทยหมดเลยรัฐมนตรีช่วยพรรคเพื่อไทยหมดเลย ไอ้สำนักงานดีๆ ไอ้หน่วยงานดีๆเกรด เอ ของกระทรวงการคลังเนี่ยไปพรรคเพื่อไทย แต่เกรด ซี เนี่ย โยนมาให้พรรครวมไทยสร้างชาติ ทำให้รัฐมนตรีในสังกัดรวมไทยสร้างชาติน้อยใจลาออก ไอ้นี่ก็เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองวันนี้เริ่มชัดขึ้น เริ่มชัดตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าไอ้เงินดิจิตอล ในฐานะนโยบายรัฐ พรรคร่วมยังไงก็สนับสนุนแต่ขอให้ถูกกฎหมาย เนี่ยอนุทินพูดตั้งแต่เงินดิจิตอลนะขอให้ถูกกฎหมายวันนี้ อนุทินชาญวีรกูลพูดอีกครั้งหนึ่ง เรื่องกัญชาเสรีกัญชาทางการแพทย์ ดีไม่ดีเนี่ยไปเถียงกันแต่รอยร้าวมันเกิดขึ้นเพราะอนุทินบอกว่าสมศักดิ์เทพสุทิน ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมไม่ใช่ขออนุญาตโทษทีในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุข เมื่อรัฐบาลที่แล้ว สมศักดิ์เทพสุทินก็นั่งประชุมร่วมกับอนุทิน แล้วมีมติร่วมกันว่า ให้กัญชาทางการแพทย์เป็นกัญชาเสรีแต่ทำไมวันนี้ สมศักดิ์เทพสุทินจะดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดอีก อนุทินชาญวีรกุลบอกว่าสงสัยต้องเอามติการประชุมครั้งนั้นที่นั่งร่วมกับสมศักดิ์ก็มีสมศักดิ์เทพสุทินมีอนุทินชาญวีรกุลและมีคณะกรรมการอีกหลายท่านเนี่ย สงสัยต้องเอามติที่ประชุมตรงนี้ไปให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินคอยดูอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเริ่มทะเลาะกันในพรรคร่วมละ บริหารมาสิบเดือนกลายเป็นว่า คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก่อนจัดตั้งรัฐบาล ไปรับปาก กับพรรคภูมิใจไทย นโยบายของพรรคภูมิใจไทยนโยบายแรกที่เขาชูมาตลอดก็คือกัญชาทางการแพทย์เสรี คุณไปรับปากเขาตอนจะจัดตั้งรัฐบาลว่ายังไงเสีย ไอ้นโยบายของพรรคภูมิใจไทยนโยบายเด่นเรื่องกัญชาทางการแพทย์นั้นจะเป็นนโยบายของรัฐบาลแน่ๆไม่ลบทิ้ง เอ้าแต่นี่บริหารมาสิบเดือนกลายเป็นว่าสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าจะดึงกัญชามาเป็นยาเสพติดกลายเป็นหักหน้าพรรคภูมิใจไทย นี่ไงผมถึงบอกว่าวิกฤตพรรคร่วม รอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มสั่นคลอน ดังนั้นเนี่ย พรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลพรรคร่วมเป็นรัฐบาลผสมถ้ามีความสั่นคลอนมี ไม่ไว้ใจกันมันจะเดินทางร่วมกันต่อไปได้ไหม เนี่ยวิกฤตที่หก วิกฤตที่เจ็ดครับ หมอเขียวชูธงเรื่องนี้แล้วอาจารย์หมอเขียว วิกฤตคาสิโนถูกกฎหมาย คุณกำลังทำให้สิ่งที่อยู่นอกกฎหมายสิ่งที่ผิดกฎหมายนอกเหนือจากผิดกฎหมายและผิดศีลธรรม เอามาถูกกฎหมายเพื่ออะไร หลายคนมองอย่างนี้ หลายคนมองว่าไอ้ที่เร่งรัดกันเหลือเกินเนี่ย เพราะว่าไอ้คนที่เคยหนีไปอยู่ต่างประเทศ คนที่หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศไปทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศและมีเงินฝากอยู่ต่างประเทศทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องทั้งไม่ยอมถูกปรับที่เมืองไทยเนี่ย มันมีการฟอกเงินที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบริษัทที่รับฟอกเงินแล้วมี เงินจำนวนมหาศาลฟอกอยู่ที่นั่นไอ้เกาะนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นักโทษที่หนีไปนะ มันมีนักการเมืองจากประเทศอื่นมีนักกีฬาชื่อดังจากประเทศอื่นร่วมกันไปฟอกเงินที่เกาะแห่งนี้ ปัญหาก็คือว่าเมื่อเดินทางกลับมาไม่ติดคุก มันเอาเงินกลับมาไม่ได้ เอากลับมามันต้องเสียภาษี ดังนั้นเนี่ยเงินมันยังคงค้างอยู่ที่เกาะแห่งนั้น ทางเดียวที่สามารถทำให้มันถูกต้องและไม่เสียภาษีหรือเสียภาษีน้อยที่สุดก็คือ คุณตั้งคาสิโนขึ้นมา คุณตั้งคาสิโนถูกกฎหมายขึ้นมาแล้วมันไม่รู้ที่มาที่ไปว่าคาสิโนนี้เอาเงินมาจากไหน มันถูกฟอกด้วยคาสิโน มันถูกฟอกด้วยคาสิโนดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นว่ารัฐบาลชุดนี้จึงเร่งรัดในการจัดตั้งคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะคุณรอฟอกเงินในสิ่งที่คุณไปสร้างไว้และฝากไว้ในเกาะแห่งหนึ่งทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยวิกฤตนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม มันกลายเป็นว่าวิกฤตในการฟอกเงิน จริงไม่จริงทักษิณชินวัตรคุณออกมาอธิบาย โอ้นี่ระบุชื่อไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคุณเร่งรัดเหลือเกิน ทำไมคุณรีบร้อนในการที่จะผ่านมติให้สภารวมทั้งเป็นมติของคอรอมอด้วยให้เกิดคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะเงินมันเข้าคาสิโนเนี่ยมันไม่รู้เข้าเท่าไหร่เสียเท่าไหร่ใช่ไหม มันจะฟอกยังไงก็ได้กำไรยังไงก็ได้ ดังนั้นนี่คือการฟอกเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่ถามกลับไปว่าเงินที่ถูกฟอกคือเงินที่คอร์รัปชันประเทศไทยไปใช่หรือไม่ เนี่ยวิกฤตคาสิโน นี่หมอเขียวเป็นตัวนำในการเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็เป็นมติร่วมพวกเราที่จะ คัดค้านคาสิโนให้ถึงที่สุด วิกฤตที่ แปด วิกฤตสงครามระหว่างประเทศ เพราะว่าทักษิณชินวัตร วันนี้ผู้นำทหารรัฐบาลทหารพม่าออกมาปฏิเสธบอกว่าทักษิณชินวัตร เกินหน้าเกินตา ทำเกินหน้าที่ต้องถูกเบรกไว้ ไม่ใช่แค่ทักษิณเท่านั้นมิตรสหายของทักษิณชื่อฮุนเซนก็ทำเกินหน้าที่เขาแท็กทีมกัน ฮุนเซนก็โทรไปหาผู้นำรัฐบาลทหารพม่าบอกจะขอเจรจากับองซานซูจี ในขณะเดียวกันทักษิณประชุมลับๆกับ ชนกลุ่มน้อย มันกำลังกลายเป็นว่าพวกคุณกำลังจะชักศึกเข้าบ้าน เพราะวิกฤตขัดแย้งของ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่าชนกลุ่มน้อยรบกับรัฐบาลทหารพม่า ทักษิณมีความใกล้ชิด อาศัยผลประโยชน์ร่วมกันกับรัฐบาลทหารพม่ามานานแต่ชนกลุ่มน้อยเขาสมมติมีสิบสองกลุ่มเขาก็ไม่ได้มีเอกภาพ บางกลุ่มก็มีเรื่องผลประโยชน์เรื่อง ยาเสพติดบางกลุ่มก็มีผลประโยชน์เรื่องคาสิโนเรื่องบ่อน ดังนั้นเนี่ย สิบสองกลุ่มสิบสามกลุ่มสิบสี่กลุ่มก็แล้วแต่เขาไม่ได้มีเอกภาพเขารบกับรัฐบาลทหารพม่าเพียงเพื่อบางกลุ่มรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง การเลือกเจรจาของทักษิณชินวัตรการเลือกมาคุยมีแต่จะนำสู่การชักศึกเข้าบ้านเอาไทยเป็นตัวประกันเท่านั้น เนี่ยผลงานรัฐบาลนะ บริหารสิบเดือนแปดวิกฤตละ แปดวิกฤตที่รัฐบาลไม่เคยมีผลงาน วิกฤตที่เก้า วิกฤตเงินดิจิตัล ไอ้เรื่องนี้เป็นมหากาพย์ไม่ต้องพูดไม่งั้นอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรค ไม่ออกมาพูดหรอกไม่มีบทบาทไม่มีพื้นที่ ไม่มีมารยาททางการเมืองที่จะไปด่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย คุณจะแจกยังไงถูกตั้งคำถามกู้เงินสดแจกเป็นดิจิตอลแปลเงินใครได้กำไรอีก ดังนั้นวิกฤตนี้จะเป็นวิกฤตที่รัฐบาลปฏิเสธไม่ได้และจะเป็นหอกข้างแคร่ซึ่งสามารถทำให้รัฐบาลล้มไปด้วยได้ด้วยเช่นกัน วิกฤตเงินดิจิตอลเนี่ยมันทำให้รัฐบาลคอยทะเลาะกับข้าราชการประจำซึ่งเขาดูการเงินการคลังของประเทศอย่างธนาคารแห่งประเทศไทย ดังนั้นวิกฤตเรื่องนี้สำคัญมากจะเป็นรอยร้าวรอยแตกใหญ่ครั้งสำคัญระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำ วิกฤตสุดท้าย วิกฤตที่สิบ สิบเดือนสิบวิกฤตติดลบสิบรอบวิกฤตสุดท้ายหนีไม่พ้น วิกฤตซอฟต์พาวเวอร์ มันจะไม่มีเรื่องนี้ไม่ได้ วิกฤตซอฟต์พาวเวอร์ อุ๊งอิ๊งนั่งประธานซอฟต์พาวเวอร์ ดูกระทรวงทั้งหมดคุมกระทรวงทั้งหมด สิบเอ็ดกระทรวงมีงบบริหาร ห้าพัน ล้านบาทประกาศยี่สิบเอ็ดวันเปียกยี่สิบเอ็ดวัน สรุปแล้วเงินทั้งหมดไหลไปกับน้ำสงกรานต์ เพราะว่าไอ้ตัวประธานซอฟต์พาวเวอร์ประกาศสงกรานต์เนี่ย ยังหนีไปเที่ยวฮ่องกงเลย มันกลายเป็นวิกฤตมากกว่าโอกาสใช่ไหม ไอ้คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านการออกแบบยังลาออกกันยกคณะ มาชุดแรกก็ลาออกชุดที่สองก็ลาออก มันกลายเป็นว่าสิบเดือนของรัฐบาลถ้าให้ประเมินในฐานะผมเนี่ย สิบเดือนแทนที่จะเดินหน้าได้สิบคะแนน แบบที่อุ๊งอิ๊งประกาศ สิบเดือนกลายเป็นสิบวิกฤตของรัฐบาล หรือใครจะเถียงอ่ะสิบวิกฤตนี้ มันเห็นชัดเจนรูปธรรมชัดเจน แต่เขามีข้อดี พอมีวิกฤตมันก็ต้องมีข้อดี ให้โอกาสเขาบ้าง ข้อดีของรัฐบาล ก็มีสิบข้อ ตั้งใจฟัง พวกท่านอาจจะหาไม่เจอแต่ผมหาเจอ ผมก็ให้โอกาสเขา สิบเดือน สิบข้อดีของรัฐบาลข้อที่หนึ่ง ช่วยให้ทักษิณไม่ติดคุก ข้อที่สองไม่มี ข้อที่สามก็ไม่มี ข้อที่สี่ก็ไม่มี ข้อที่ห้าก็ไม่มี หกเจ็ดแปดเก้าก็ไม่มี มีข้อสิบ มีข้อดีข้อสิบข้อเดียว ปากดี สิบ วิกฤตกับสิบข้อดีของรัฐบาลข้อดีคือหนึ่งไม่ให้ทักษิณติดคุกข้อสิบก็คือปากดีทั้งเศรษฐาปากดีทั้งแพทองธารชินวัตร โอ้เราเหมือนสภาประชาชนนะ ประเมินสิบเดือนเขาประเมินสิบเดือนเดินหน้าให้เต็มสิบ แต่เราบอกว่าสิบเดือนเดินหน้าติดลบสิบเท่านั้นหรือใครเห็นข้อดีของรัฐบาลมากกว่านี้ ผมก็ยังพยายามนั่งไล่เมื่อกลางวันพยายามอ่านข่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกดูข่าวแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีครับ มันมีอยู่สองข้อเท่านั้น คือหนึ่งช่วยให้ทักษิณไม่ติดคุกสองไม่มีสามไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีเจ็ดแปดเก้าก็ไม่มีมีสิบข้อสุดท้ายคือปากดีเท่านั้น เดี๋ยวก็เที่ยวว่ายิ่งลักษณ์ดีเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นดี นี่คือ สิบ วิกฤตและสิบข้อดีของรัฐบาลส่วนใครจะไปชั่งน้ำหนักแบบไหนก็แล้วแต่ไปหักลบกันยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าวันนี้รัฐบาลกำลังสู่โอกาสกำลังทำโอกาสให้เป็นวิกฤต โอกาสที่จะสร้างความสมานฉันท์คุณไปทำลายโอกาสเพราะถ้าทักษิณติดคุกเนี่ยแม้แต่หนึ่งวันเนี่ย มันจะกลายเป็นโอกาสในการสร้างความสมานฉันท์ใช่ไหม คือคุณติดคุกจริง วันสองวันสังคมยังพอให้อภัยว่าคุณยอมรับโทษนี่คือโอกาสที่คุณทำลายไป แต่คุณทำลายโอกาสมาเพิ่มวิกฤต คุณไปเอาโอกาสที่คุณสามารถสร้างความสมานฉันท์ได้เอาพูดกันง่ายๆเราเรียกร้องกันมานานตั้งแต่สิงหาคมจนถึงปัจจุบัน ถ้าทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียว อย่างน้อยพวกเราก็ใจอ่อนยอมเขาหน่อยเขาก็ยอมรับกระบวนการยุติธรรมเคารพในกระบวนการยุติธรรมเคารพในพระปรมาภิไธยที่บอกให้ติดคุกเด็ดขาดหนึ่งปีเขาติดคุกเข้าไป ติดหนึ่งวันสองวันสามวันแล้วบอกมาป่วยแทงจำหน่ายป่วยไอ้นั่นยังพออธิบายได้ คุณก็สร้างความสมานฉันท์จากโอ จากวิกฤตตรงนั้นได้แต่เขามีโอกาสเขากลับไปทำลายให้มันเป็นวิกฤตโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ดังนั้นวิกฤตของรัฐบาลจึงมากกว่าโอกาสของรัฐบาล สิบวิกฤตสอง สองข้อดี หาได้แค่นี้จริงๆแล้วมันเป็นข้อดีจริงๆไหม <laughs> เมื่อรัฐบาลพยายามขายข้าวเน่าพี่น้องครับทำเนียบรัฐบาลมีข้าวเน่า ป้าแขกก็บอกว่าเราก็จะมีข้าวดีในทำเนียบประชาชน นี่เพื่อนบ้านกัน ข้ามคลองเดินไม่กี่ก้าว ก็ข้ามไปทำเนียบรัฐบาล แต่ถ้าเดินจากรัฐบาลข้ามมานี่ก็เป็นทำเนียบประชาชน ทำเนียบขายข้าวเน่า ทำเนียบรัฐบาลขายข้าวเน่า ทำเนียบประชาชนก็จะขายข้าวดีครับพี่น้องครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤษภา ตลาดอาริยะ มีทั้งข้าวไร้สารมีทั้งผักไร้สารเปิดขายตั้งแต่เช้าถึง สิบสี่นาฬิกา แค่ผมโพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก ตอนนี้สั่งข้าวไร้สารมาเกือบหนึ่งร้อยกิโลละ พี่น้องที่อยู่ที่บ้านถ้าอยากกินข้าวเน่าก็ข้ามสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปซื้อที่ทำเนียบรัฐบาล แต่อยากกินข้าวดีไร้สารไม่มีสารพิษให้มาซื้อที่ สะพานชมัยมรุเชษฐ์เวทีคปท แล้วที่สำคัญ มันขายถูกกว่าท้องตลาดมีที่ไหนล่ะ ขาดทุนคือกำไร ขายของขาดทุนสิ่งที่ได้คือกำไรชีวิตคือกำไรแห่งศีลธรรม คุณมาซื้อข้าวที่นี่ ซื้อข้าวสารที่นี่เอาไปกินที่บ้านในระหว่างซื้อข้าวสารเรามีข้าวสุกให้กินด้วยมีอาหารปลอดสารมีอาหารมังสวิรัติให้กินด้วยดีไม่ดี ดังนั้นยี่สิบห้า ยี่สิบหก สองวันใช่ไหมครับ สองวัน ตลาดอาริยะ มีผักขาย มีไม้ขายมีพืชขาย มีพืชผักสวนครัวขาย แล้วก็มีข้าวไร้สารขายดังนั้นเชิญชวนพี่น้อง ไม่มาร่วมชุมนุมก็ได้ แวะมาซื้ออาหารกันสักหน่อย ชุมนุมเสร็จหรือซื้ออาหารเสร็จนั่งฟังเราสักหน่อยแล้วกลับบ้านก็ได้เราอยากให้ท่านไม่ได้กินข้าวเน่า เขาขายข้าวเน่าเราจะขายข้าวดีและข้าวดีราคาถูกกว่าข้าวเน่าเยอะเลย พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ จะขึ้นมาไหม <laughs>
ครับสวัสดีครับ